ตลาดหุ้นอเมริกาแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีนะครับตอนนี้เนี่ยกลับมาจุดสูงสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับโควิดยังทำอะไรไม่ได้ ต่อไปจะเป็นยังไงจะสูงขึ้นอีกไหมเดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับมันจะมาพูดถึงตลาดหุ้นอเมริกาที่กำลังแตะ all time high ในขณะนี้นั่นคือดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นั่นเองนะครับดัชนี เอส แอนด์ พี เนี่ยก็คือกลุ่มบริษัทยักษ์ใหญ่ ห้าร้อย บริษัทแรกของอเมริกานะครับตอนนี้เนี่ยก็แตะจุดสูงสุดนะครับเท่ากับตอนที่ยังไม่เกิดโควิดเลยนะครับก็เรียกว่าถ้าตามตลาดหุ้นนะคือเศรษฐกิจกลับมาแล้วหรือเปล่านะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับซึ่งก่อนหน้านี้ตลาด NASDAQ เนี่ยที่เป็นตลาดในกลุ่มของเทคโนโลยีในอเมริกาเนี่ยก็ all time high หรือแซงจุดเก่าก่อนโควิดเป็นนานแล้วนะครับแต่มันก็เข้าใจได้นะเพราะว่าไอ้ตลาดนี้มันเป็นตลาดเทคโนโลยีไงซึ่งบางบริษัทเนี่ยก็ได้รับประโยชน์อย่างหนักหน่วงเลยนะครับจากการเกิดโควิดที่คนต้องอยู่บ้านกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่หากมามองดูของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยมันก็จะมีเทคโนโลยีด้วยนะครับแล้วก็มี สัตว์อื่นๆด้วยเนี่ยนะครับก็แตะ all time high เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคำถามที่สนใจก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจกลับมาแล้วหรือเปล่าถ้าเรามองดูตลาดหุ้นนะเฮ้ยมันก็ดูเหมือนเอ่อทุกอย่างจะกลับมาแล้วนะครับแต่ความจริงมันใช่หรือเปล่านะครับเพราะว่าต้องยอมรับนะครับโควิดที่ผ่านมาเนี่ยมันกระทบกับบริษัทหลายๆอย่างทั้งเรื่องของยอดขายไม่มีคนไหนบ้างที่ยอดขายยังเท่าเดิมยังเหมือนเดิมนะครับและกระทบเรื่องของหนี้สภาพคล่องที่มีปัญหานะครับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปคือมัน challenge กันอย่างหนักหน่วงนะครับดังนั้นหากบอกว่าบริษัทดั้งเดิมเนี่ยจะไม่กระทบจากโควิดเลยก็คงเป็นไปไม่ได้และรายได้เนี่ยก็น้อยลงไปอย่างแน่นอนคำถามคือราคาตอนนี้ที่อยู่ราคาเท่าเดิมตอนก่อนเกิดโควิดเนี่ยมันราคาเท่าเดิมจริงๆหรือว่าราคาตรงนี้มันแพงกว่าความเป็นจริงไปแล้วครับก่อนอื่นเนี่ยขอพูดทฤษฎีของเรื่องของการลงทุนการเงินก่อนนะครับมีคนเขาบอกว่าถ้าวันนี้เนี่ยครับเงินทั้งโลกมีอยู่ก้อนก้อนหนึ่งครับเงินทั้งโลกอยู่ก้อนก้อนหนึ่งนึกภาพไหมครับถ้าคนทั้งโลกคิดว่าเศรษฐกิจดีนะครับเงินตรงนี้เนี่ยก็จะเทไปยังทรัพย์สินเสี่ยงอย่างเช่นหุ้นเอ่ออย่างเช่นที่มันผลประกอบการที่ดีมีผลประกอบการก็คือยิ่งเสี่ยงยิ่งได้กำไรดีเพราะเศรษฐกิจมันดีเห็นภาพไหมครับแต่ถ้าคนเนี่ยเกิดอาการกลัวฮะแบบโอ้โหเศรษฐกิจจะพังแล้วแย่แล้วไวรัสรุนแรงเลยก็เทเงินนี้ไปทางทรัพย์สินที่ปลอดภัยอาจจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลอาจจะเป็นทองคำก็ได้เห็นภาพไหมครับดังนั้นเนี่ยในช่วงเวลาช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเงินก็จะถ่ายเทไปที่ใดที่หนึ่ง จะมีบางอันที่เขาเรียกว่า under value หรือต่ำกว่าความเป็นจริงเพราะว่าเงินมันเทไปอีกฝั่งหนึ่งแต่มีบางอันที่เป็น over value คือแพงกว่าความเป็นจริงเพราะคนต่างเทเงินหรือเชื่อมั่นในตรงนี้เศรษฐกิจดีหุ้นก็จะบูมบูมบูมเศรษฐกิจแย่ทองก็จะบูมบูมบูม get นะครับแต่มาวันนี้เนี่ยมันมันต่างกันนิดนึงคือ เอ่อมันอยู่ในสภาพที่แปลกครับคือหุ้นก็ขึ้น จริงไหมหุ้นก็ขึ้นนะครับทองก็ขึ้น ที่จริงมันอาจจะดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ครับแต่อย่าลืมว่าที่ผมพูดไปเนี่ยนั่นคือในมุมมองที่ว่าเงินทั้งโลกมันอยู่ก้อนเดียว แล้วมันก็เลยต้องแบ่งไปแบ่งมา แต่นี้อาจจะสันนิษฐานว่าเงินทั้งโลกมันเพิ่มขึ้นครับ มันเลยทำให้ทุกอย่างเป็นทรัพย์สินมันบูมมันแพงขึ้นด้วยครับ มีบทวิเคราะห์หนึ่งของนิตยสาร Fortune นะที่มาให้ความเห็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยว่ามันแตะ all time high record ไปแล้วเนี่ยเฮ้ยมันจะไปได้ไกลกว่านี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งบทความในส่วนหนึ่งเป็นบทสัมภาษณ์ของนายคริสไบแมนนะครับที่เป็นผู้จัดการกองทุนขนาดใหญ่และมีชื่อเสียงนะฮะก็ได้มาแสดงทัศนะว่า เอส แอนด์ พี อันนี้ราคาแพงเกินจริงนะครับ เนื่องเขาดูด้วย สอง ตัวนั่นคือ พี อี นั่นเองครับ พี อี ratio หรือ price per earning นั่นเองครับ เขาบอกว่าตอนนี้ราคาเนี่ยอาจจะกลับมาเท่าเดิมก็จริงนะครับ แต่ว่าตัว earning เนี่ยนะครับ หรือว่าตัวรายได้ของเขาเนี่ยมันลดน้อยลง มันก็เลยทำให้อะไรฮะ เฮ้ย เท่าเดิมจริงแต่ราคาดูแพงขึ้นนะครับ และถ้ามองกลับไปในตัวของ dividend นะครับ หรือว่าเงินปันผลเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเงินปันผลเฉลี่ยของ เอส แอนด์ พี เนี่ยร่วงมาเหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้า เท่านั้นเองครับ ซึ่งเป็นจุดที่ต่ำที่สุดนะครับ ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของค่าเฉลี่ยทั้งหมดอะนึกภาพครับเอ่อเฉลี่ยเฉลี่ยยิวทั้งหมด ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ โอ้โห ถือว่าถือว่าหนักมากนะครับ แล้วต่ำกว่าจุดต่ำสุดในปี สองพันสิบห้า เนี่ยที่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ยิวนะครับ ก็โอ้แพงไหมคือเหมือนหุ้นราคามันสูงแล้วยิวมันต่ำนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยค่า พี อี อยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ หมายความว่าคุณต้องทำงาน ยี่สิบห้า ปีเนี่ยถึงจะคืนทุนนั่นเองครับ ก็ถือว่าสูงไหม สูงมากเลยนะครับ เขาจะได้พูดต่อไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยบริษัทมันไม่หน้าตาเหมือนเดิมอีกแล้วครับ เพราะว่ามันโดนกระทบเรื่องของหนี้เรื่องของโควิด รายได้เนี่ยนะครับจะกลับมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเนี่ยเพราะว่าต้องให้การบริโภคการจับจ่าย อะไรมันกลับมาเป็นเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ซึ่งตอนนี้ถ้าอยู่ช่วงโควิดอ่ะมันจะแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ อีกทั้งมีความท้าทายใหม่ครับ นั่นคือบริษัทจำพวก Amazon Apple Facebook เนี่ยที่มันจะเริ่มจะผูกขาดกันมากขึ้นนะครับหมายก็ในกลุ่มอุตสาหกรรมดั้งเดิมที่เป็นพวก traditional เนี่ยนะครับ ก็โดนคุกคามบริษัทเทคโนโลยีเช่น Facebook Amazon เนี่ยมันก็ทำมากขึ้นอย่าง Amazon นี่ชัดเจนเลยนะครับขายของขายนู่นขายนี่มากมายทำให้เฮ้ยโควิดมาปุ๊บเขากระทบหนักแล้วครับ จะกลับมาอย่างเดิมได้ไหมโอ้โห Amazon ก็กินส่วนต่างส่วนแบ่งของเขาไปมากขึ้น และพวกนี้ก็เข้มแข็งขึ้นไปเรื่อยๆทำให้มีโอกาสนะครับว่าบริษัทดั้งเดิมเนี่ยมันไม่สามารถจะกลับมาได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ และอีกความท้าทายหนึ่งนั่นคือหนี้นั่นเองนะครับนิตยสาร Economist เนี่ยก็มาเห็นบทความนะบอกว่า after disease the debt นะครับหมายความว่าอะไรฮะหมายความว่าหลังจากไวรัสเนี่ยนะครับมันก็จะนำมาซึ่งหนี้ก้อนโตครับไม่ว่าจะเป็นหนี้ของรัฐบาลหนี้ของเอกชนนะครับให้อยากให้นึกถึงพวกสายการบินเอาไว้ฮะว่าตอนนี้เนี่ยสร้างหนี้ไปเท่าไหร่แล้วหนี้แบบชาตินี้ก็ใช้ไม่หมดนะครับนั้นหน้าตาการเกิดหนี้เนี่ยเป็นเป็นทุกคนนะมันเป็นทุกคนที่ที่แบบเออเป็นหนี้มากขึ้นนะครับและหลังจากไวรัสเนี่ยอย่าคิดว่าจะกลับมาดีนะครับบริษัททุกอย่างไม่มีพื้นฐานเหมือนเดิมแล้วครับทุกคนบอบช้ำทุกคนเจ็บปวด fundamental ทุกอย่างพังหมดแล้ว ราคาเท่าเดิมก็หมายว่ามันจะแพงขึ้นครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าการขึ้นของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยมันจะไม่มีเหตุผลสักทีเดียวนะครับว่าตอนนี้เนี่ย หลายคนก็มีความหวังกับวัคซีนนั่นเองนะครับอย่างเช่นตอนนี้ในเพจ Facebook เนี่ยนะครับของวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยนะครับก็มาโพสต์นะครับว่ารัสเซียเนี่ยผลิตวัคซีนได้แล้วนะครับวัคซีนได้แล้วเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับแต่ว่าทาง ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยก็ยังต้องตรวจสอบอย่างหนักยังไม่ได้ถูก confirm หรือว่าใช้การได้อะไรขนาดนั้นนะครับอยู่ในเฟสหนึ่งอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจว่าในวงการของมหาอำนาจโลกเนี่ยเขาต้องแสดงศักยภาพว่าฉันอันดับหนึ่งเหมือนเคลมอันดับหนึ่งก่อนนะครับตอนนี้เอกสารอะไรต่างๆก็ยังไม่ครบที่จะมา declare กับทาง ดับเบิลยู เอช โอ ได้นะครับแต่ก็ต้องมาดูกันว่าเฮ้ยแล้วมันเป็นจริงไหมอ่ะแบบเออมันมันใช้ได้จริงไหมมันโอเคจริงไหมอันนี้ต้องต้องรอดูนะครับซึ่งข่าวเรื่องวัคซีนเนี่ยมันก็ยังจะไม่ชัดเจนไม่เคลียร์หรือยังไม่ได้บอกว่าใช้ได้เมื่อไหร่เนี่ยแต่ตลาดเนี่ยมันก็รับรู้ข่าวดีไปค่อนข้างสูงเลยนะฮะคำถามคือว่าต่อให้วัคซีนมาแล้วเนี่ยมันจะดีจริงๆหรือเปล่านะครับที่จริงเนี่ยต้องยอมรับก่อนนะครับว่าตอนนี้ในช่วงของโลกเราเนี่ยเกิดสภาวะเขาเรียกว่าเงินฝืดนะครับเงินฝืดก็คือเงินไม่หมุนเนี่ยเงินไม่จับจ่ายใช้สอยถ้าวัคซีนมามีโอกาสไหมที่ทำให้เงินมันกลับมาหมุนได้มากขึ้นซึ่งมีโอกาสนะว่าจะเปิดเมืองอะไรต่างๆนานาพวกนี้นะครับตอนนี้ข้อเสียคืออะไรครับหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนั่นเองครับเมื่อเงินกลับมาหมุนเนี่ยโอกาสที่เกิดเงินเฟ้อเนี่ยจะสูงขึ้นเยอะเลยนะครับข้าวของต่างๆมีโอกาสที่จะแพงขึ้นแพงขึ้นนะครับเกิดเงินเฟ้อครับนั่นเพราะหลายคนเนี่ยก็มองว่าเกิดขึ้นได้สูงมากนะครับเพราะว่าถ้าเลือกเงินเฟ้อเงินเฟ้อเขาเลือกเงินเฟ้อดีกว่านะครับประกอบกับหนี้ทั่วโลกเนี่ยมันมีมากซะเหลือเกินมากจนแบบไม่สามารถใช้ในรูปแบบปกติได้นะครับต้องทำการเขาเรียกว่าลดมูลค่าของมันหรือทำให้ค่าเงินเขาด้อยค่านั่นเองครับเป็นทางออกที่น่าจะดีที่สุดแล้วครับและถ้าหากมองในมุมของเงินเฟ้อเนี่ยราคาทรัพย์สินต่างๆเช่นทองคำเองหรือตลาดหลักทรัพย์เองหุ้นเองมันก็ดูจะดูจะเฟ้อด้วยไงเอาจริงมันดูเหมือนจะเฟ้อนะแต่ในภาคคนเดินถนนท้องถนนเนี่ยมันยังไม่เห็นภาพตรงนี้เท่าไหร่และเขาบอกว่ามันจะได้เห็นแน่ๆในประมาณปีสองปีสามปีข้างหน้านี้ครับซึ่งถ้าให้ผมมองผมจะมองว่าภาพใหญ่ยังไม่เปลี่ยนนะครับหมายถึงว่าการเกิดโควิดการล็อกดาวน์หรือคนสูญเสียรายได้คนตกงานหรือแม้กระทั่งต้องปิดเมืองเงินไม่หมุนอะไรเงี้ยมันยังหน้าตาเหมือนเดิมนะครับคนเป็นหนี้เพิ่มขึ้นด้วยถูกไหมเออคือมันไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่ามันมีข่าวดีมากๆท่านเองครับหากใครได้ติดตามผมคุณจะรู้ว่าในก่อนหน้านี้ครับก่อนที่เกิดโควิดเนี่ยตลาดหุ้นของทั้งโลกเนี่ยก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับสูงมาจากอะไรหนึ่งคือมาจาก yield ครับหรือว่า dividend ที่ค่อนข้างต่ำนะครับมันก็รอมาจากดอกเบี้ยเพราะดอกเบี้ยจากเฟดมันต่ำถูกไหมดอกเบี้ยพันธบัตรมันต่ำมันก็กดให้ดอกเบี้ยหรือ dividend ต่างๆเนี่ยมันต่ำลงด้วยครับพอมันต่ำปุ๊บหมายความว่าราคาเนี่ยมันก็จะสูงเห็นภาพไหมครับ dividend ต่ำราคามันสูงตอนที่ก่อนเกิดโควิดเนี่ยครับ พี อี ของตลาดทั่วโลกเนี่ยก็ค่อนข้างสูงติดอันดับ top ของบริษัทอยู่แล้วนะแต่ตอนนี้เนี่ยมันมันแย่กว่าตอนนั้นอีกครับมันจริงอยู่นะว่าบริษัทหลายบริษัทเนี่ยมันมีสภาพคล่องที่ถูกอัดฉีดจากเงินในระบบเนี่ยค่อนข้างเยอะครับยังไงเขาก็ไม่เจ๊งแน่นอนแต่คำถามคือว่าเขาจะมีรายได้มาจ่ายหนี้ไหมสภาพคล่องนี้มันไม่ได้ฟรีนะครับถึงจะอัดเงินมากมายเนี่ยคนจะเอ้ยแข็งแกร่งแต่ความจริงเนี่ย คุณอัดเงินได้ครับ คุณเพิ่มสภาพคล่องได้ แต่คุณไม่สามารถสร้างเงินหรือสร้าง productivity ที่มันมากขึ้นได้ครับ คุณไม่ได้ค้าขายดีขึ้นนะคุณไม่ได้กำไรมากขึ้นนะคุณจะมีเงินหมุนมากขึ้น มันแล้วมันช่วยอะไรครับ คือภาพใหญ่เนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนเลยว่า productivity ของโลกเนี่ยมันตกต่ำมันลดลงและหนี้เนี่ยมันสูงขึ้นครับนั้นความเสี่ยงเนี่ยโอ๊ยไม่ไม่ใช่น้อยเลยคือมันเยอะมากนะครับ หลายบริษัทที่มันขาดศักยภาพในการสร้าง productivity หรือทำการแข่งขันไปแล้วเนี่ยตามหลักเนี่ยมันควรที่จะต้องล้มนะครับ เพราะว่าจะให้บริษัทใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ และเป็นวัฏจักรของการเกิดธุรกิจใหม่ๆทับถมรุ่นใหม่มารุ่นเก่าลงไปเรื่อยๆ แต่วันนี้เนี่ยพอเราอุ้มครับไม่ให้มันล้มเนี่ยแต่มันก็ไม่สามารถทำกำไรได้แล้วเนี่ยมันเป็นหนี้มากมายเช่นสายการบินบางอันที่แบบมันควรมันคือมันตายไปแล้วเก็ตใช่ไหมครับไม่ทางจะใช้หนี้ได้อีกแล้วเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยเฮ้ยเหมือนเรากำลังเลี้ยงฟองสบู่หนี้ก้อนใหญ่ให้มันโตขึ้นเรื่อยๆคือเราไม่ยอมล้มอะแต่มันก็โตขึ้นโตขึ้นเรานึกถึงการบินของบ้านเราอะให้เงินเท่าไหร่มันก็จะหมดเท่านั้นนะครับทั้งโลกมันเป็นหน้าตาคล้ายๆอย่างนั้นนะครับพอหนี้มันโตขึ้นโตขึ้นแล้วคุณเชื่อไหมว่ามันจะกลับมาจุดเดิมหรือเปล่าอะคุณว่าหนี้ก้อนนี้มันจะไปต่อได้มากแค่ไหนนะครับพี่ทีเนี่ยเพื่อนผมก็เคยบอกว่าวันนี้เนี่ยคุณก็อาชีพที่คนที่ลงทุนหุ้นตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับนะว่าคุณกำลังเก็งกำไรนะคุณกำลังแบบเดิมพันเก็งกำไรเพราะว่าผลตอบแทนมันแทบจะไม่เหลือครับผลตอบแทนไม่เหลือและอนาคตอีกกี่ปีก็จะกลับมาหรือเปล่าก็ไม่รู้มาวันไหนด้วย คือคุณกำลังเดิมพันหรือคุณกำลังซื้อหุ้นราคาแพงเพราะหวังว่ามันจะราคาขึ้นไปอีกนะครับลองมองดูในมุมของวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่มีหุ้นไหนที่มันน่าสนใจเพราะมันอาจจะราคาแพงไปเมื่อเทียบกับ productivity หรือผลตอบแทนของมันนะครับขนาดที่ว่าพอราคาหุ้นมันไล่ไปไล่ไปเรื่อยจนผลตอบแทนคุณมันเหลือหนึ่งเหลือห้า ศูนย์จุดห้า อะไรอย่างเงี้ยถามว่าแล้ววันถึงจุดๆหนึ่งครับมันก็ต้องจบอะคนก็ต้องไม่ดันราคาไปต่อหรือว่าเฮ้ยพอแค่นี้แล้วอะแล้วพอการเก็งกำไรมันไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว คนมันไม่เชื่อไปต่อแล้ว มันก็จะทำไมฮะก็จะลดลงมาครับตามผลประกอบการที่มันเป็นนะครับดังนั้นฟองสบู่ลูกหนึ่งอ่ะมันอาจจะต้องแตกลงสักวันนะครับเลยมีคำกล่าวนะครับตอนนี้เนี่ยเราเหมือนกับการเก็บเหรียญนะครับกับเก็บเหรียญสิบตัดหน้ารถบรรทุกอะฮะเพราะว่าคุณอาจจะได้เก็งกำไรได้ไม่ได้นะครับแต่ว่าความเสี่ยงมันมหาศาลเหมือนแบบรถบรรทุกจะมาชนคุณเลยดังนั้นเนี่ยใครจะลงทุนช่วงนี้เนี่ยเฮ้ยเล็งให้ดีมองให้ดีนะครับมันมันมีปัจจัยเสี่ยงที่เออไม่ใช่แค่วัคซีนมาแล้วมันจะจบนะมันมันมีอะไรที่รอมาอีกเยอะเช่นเงินเฟ้ออย่างอย่างเช่นเรื่องหนี้เองก็ตามเนี่ยคิดวิเคราะห์ดีๆนะครับไม่มีแยกแยะนะครับโอเคนะ <laughs> ขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบนะคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรความคิดอะไรมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าผมทำทุกคลิปเนี่ยไม่ได้บอกผมเป็นคนที่เก่งสุดนะผมก็เอาบทวิเคราะห์มาเล่าสู่กันฟังมาแชร์มาแลกเปลี่ยนกันเพื่อให้คุณเห็นมุมมองครบครบถ้วนๆไปได้ด้วยกันนะครับแล้วผมก็จะเก่งขึ้นจากท่านคอมเมนต์เข้ามานะครับขอบคุณทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong.